จากเหตุพายุฝนพัดถล่มหลายพื้นที่เมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้เครื่องเฮลิคอปเตอร์หลายลำในพื้นที่กองบินตำรวจท่าแร้งถนนรามอินทราถูกต้นไม้ใหญ่ล้มทับได้รับความเสียหายหลายลำรวมไปถึงเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งด้วย บั้งไฟขนาดใหญ่แตกและตกใส่บั้งไฟอีกลูกบนพื้นก่อนพุ่งชนชาวบ้านที่มาดูการจุดบั้งไฟในงานประเพณีบั้งไฟตำนานม้าคำไหลมีผู้บาดเจ็บนับสิบคนสาหัสสองคนรถยนต์เสียหายและถูกไฟไหม้หนึ่งคัน อาจารย์และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายมีมติให้ภาคทัณฑ์นักศึกษาที่แชร์ภาพนักศึกษาตกบันไดเสียชีวิตขณะวิ่งหนีแผ่นดินไหวในโลกออนไลน์ทำให้สังคมวุ่นวายโดยให้ภาคทัณฑ์และทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม โรงเรียนวัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนครเลื่อนเปิดภาคเรียนวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคมโดยให้ผู้ปกครองนั้นตรวจสอบกับทางโรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง